ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการจัดทำข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือที่มทศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับวหนึ่งศูนย์เก้าห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ กำหนดรูปแบบการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาจะเริ่มใช้รูปแบบนี้เนี่ยในการ จัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำแนกหมวดประเภทรายรับ สำหรับงบประมาณประจำปีนะครับในหมวดและประเภทของรายรับที่เขาได้จำแนกใหม่เนี่ยนะครับ เป็น รายรับสำหรับปีงบประมาณสำหรับงบประมาณประจำปี ซึ่งมีรายรับประกอบด้วยรายได้ที่ท้องถิ่นจัดเก็บเองเป็นภาษีที่รัฐจัดสรรให้และเงินอุดหนุนทั่วไปนะครับโดยเขาได้จำแนกดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ยก็คือรายได้ที่จัดเก็บเองนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ในหมวดภาษีอากร ในหมวดภาษีอากรเนี่ยก็คือรายได้ประเภทภาษีอากรซึ่งท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการจัดเก็บนะครับหรือรัฐบาลจัดเก็บและโอนให้ทั้งหมดหรือแบ่งให้ บางส่วนตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในหมวดแรกนะครับในหมวดแรกในหมวดภาษีอากรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาษีโรงเรือนและที่ดิน สอง ภาษีบำรุงท้องที่ สาม ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สี่ ภาษีป้าย ห้า ภาษีอากร อากรฆ่าสัตว์ หก อากรลังนกอีแอ่น เจ็ด ภาษีบำรุงอบจ.จากการค้ายาสูบ แปด ภาษีบำรุงอบจ.จากการค้าน้ำมันและก๊าซ และ เก้า ภาษีอื่นๆนะครับนี่คือในหมวดภาษีอากรนะครับ ต่อมาใน ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับในหมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้ประเภทค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตซึ่งท้องถิ่นเนี่ย ก็มีอำนาจในการจัดเก็บ หรือรัฐบาลเนี่ยเก็บและโอนให้ทั้งหมดหรือแบ่งให้แต่บางส่วนตามที่กฎหมายกำหนดนะครับทีนี้มีอะไรบ้างในหมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตนะครับ ค่าธรรมเนียมในหมวดค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะมี ประเภทต่างๆนะครับวงเล็บหนึ่งเนี่ยค่าธรรมเนียมบำรุงอบจ.จากผู้เข้าพักโรงแรม นะครับ วงเล็บสองค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์ สำหรับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดก็คือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตค่าธรรมเนียมต่อใบอนุญาตค่าธรรมเนียมการโอนใบอนุญาตค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตนะครับนี่เป็นรายละเอียดของค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประเภทประกอบกิจการฆ่าสัตว์ วงเล็บสามค่าธรรมเนียมการรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์ ก็จะมีค่าธรรมเนียมของสัตว์ที่ตายโดยไม่ได้ถูกฆ่าหรือฆ่านอกโรงฆ่าสัตว์นะครับ วงเล็บสี่ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการขายสุรา วงเล็บห้าค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับใบอนุญาตการพนัน วงเล็บหกค่าธรรมเนียมจอดรถในที่จอดรถ ก็จะมีค่าธรรมเนียมจอดรถหรือยานพาหนะอื่นๆค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเป็นต้นนะครับนี่เป็นค่าธรรมเนียมการจอดรถในที่จอดรถนะครับ ในวงเล็บเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการใช้เครื่องมือบังคับค่าเคลื่อนย้ายค่าดูแลรักษารถ วงเล็บแปดค่าธรรมเนียมกำจัดขยะมูลฝอย วงเล็บเก้า ค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย วงเล็บสิบค่าธรรมเนียมเก็บขนอุจจาระหรือสิ่งปฏิกูลวงเล็บสิบเอ็ดค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือรับรอง การแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสะสมอาหาร วงเล็บสิบสองค่าธรรมเนียมการฉีดวัคซีน หรือใบรับรองการฉีดวัคซีนวงเล็บสิบสามค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า วงเล็บสิบสี่ค่าธรรมเนียมเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ วงเล็บสิบห้าค่าธรรมเนียมการแพทย์วงเล็บสิบหกค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับสุสานและฌาปนสถานซึ่งจะมีรายละเอียดก็คือค่าธรรมเนียมการจัดตั้งสุสานและฌาปนสถานค่าธรรมเนียมผู้จัดการสุสานและฌาปนสถานค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาตนะครับนี่เป็นรายละเอียดในค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับสุสานและฌาปนสถาน วงเล็บสิบเจ็ดค่าธรรมเนียมเปิด ค่าธรรมเนียมปิดโปรยติดตั้งแผ่นประกาศหรือแผ่นปลิวเพื่อการโฆษณา วงเล็บสิบแปดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ ก็มีรายละเอียดก็คือค่าธรรมเนียมการแจ้งย้ายที่อยู่ค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองสำเนาทะเบียนราษฎร์ค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองการรายการข้อมูลทะเบียนประวัติค่าธรรมเนียมการขอสำเนาทะเบียนบ้านกรณีชำรุดสูญหาย วงเล็บสิบเก้าค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะมีค่าธรรมเนียมการออกบัตรประจำตัวประชาชนค่าธรรมเนียมการออกใบแทนค่าธรรมเนียมการตรวจและคัดสำเนารายการค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองสำเนารายการบัตรประจำตัวประชาชน วงเล็บยี่สิบค่าธรรมเนียมตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้า ก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นค่าตอบแทนนะครับ ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าและมาตราเก้าทับหนึ่ง วงเล็บยี่สิบเอ็ดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการควบคุมอาคาร ก็จะประกอบไปด้วยค่าธรรมเนียมในการตรวจแบบแปลนก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารค่าธรรมเนียมใบรับรองค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตหรือใบรับรอง วงเล็บยี่สิบสองค่าธรรมเนียมคำขอรับใบอนุญาตเป็นผู้ควบคุม ก็จะมีค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาตกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมเครื่องเล่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามพรบควบคุมอาคารพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเป็นผู้ควบคุม ค่าธรรมเนียมสำหรับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำค่าธรรมเนียมคำขอใบอนุญาตเป็นผู้เป็นผู้รับจ้างให้บริการค่าธรรมเนียมเป็นผู้รับจ้างให้บริการค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติค่าธรรมเนียมการขอรับใบอนุญาตเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสียค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการบำบัดน้ำทิ้งค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับทะเบียนพาณิชย์ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการหอพักค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบการกิจการน้ำมันเชื้อเพลิงค่าธรรมเนียมการประกอบกิจการโรงงานค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการขุดดินและถมดินค่าธรรมเนียมรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ รายรับนะครับรายรับที่อยู่ในหมวดค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งอยู่ในหมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตนะครับในหมวดแรกเนี่ยเป็นหมวดค่าธรรมเนียมนะครับต่อมาเนี่ย ในหมวดค่าปรับนะครับในหมวดค่าปรับเนี่ยก็จะมีประเภทต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ในวงเล็บสี่สิบเนี่ยเป็นค่าปรับผู้กระทำความผิดกฎหมายจัดระเบียบการจอดรถ วงเล็บสี่สิบเอ็ดค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายการป้องกันและระงับอัคคีภัย ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายการทะเบียนราษฎร์ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายบัตรประจำตัวประชาชนค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายสาธารณสุขค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายโรคพิษสุนัขบ้าค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายและข้อบังคับท้องถิ่นค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายทะเบียนพาณิชย์ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายหอพักค่าปรับการผิดสัญญาค่าปรับอื่นๆนะครับนี่คือรายได้ในหมวดค่าปรับนั่นเองนะครับทีนี้ รายได้ในหมวดของค่าใบอนุญาตนะครับค่าใบอนุญาตในวงเล็บเริ่มตั้งแต่วงเล็บห้าสิบสามเนี่ยนะครับค่าใบอนุญาตรับทำเก็บขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย วงเล็บสี่สิบสี่ ค่าปรับค่าใบอนุญาตรับทำการกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย ค่าใบอนุญาตประกอบการค้าสำหรับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ค่าใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารในครัวหรือพื้นที่ใดซึ่งมีพื้นที่เกินสองร้อยตารางเมตร ค่าใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ค่าใบอนุญาตจัดตั้งตลาดเอกชนค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการควบคุมอาคารนะครับซึ่ง ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการควบคุมอาคารก็จะประกอบไปด้วยค่าใบอนุญาตปลูกสร้างค่าใบอนุญาตดัดแปลงค่าใบอนุญาตรื้อถอนค่าใบอนุญาตเคลื่อนย้าย ค่าใบอนุญาตเปลี่ยนการใช้เปลี่ยนการใช้ค่าใบอนุญาตโฆษณาทำนองร้านค้าอันนี้เป็น ค่าใบอนุญาตที่เกี่ยวกับการควบคุมอาคารนะครับ ต่อมาในวงเล็บหกสิบเนี่ยเป็นค่าใบอนุญาตสำหรับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงค่าใบอนุญาตอื่นๆนะครับ นี่ก็คือรายได้ในหมวดค่าใบอนุญาตนะครับและ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น ในหมวดในข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับข้อ หนึ่งจุดสอง หมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับเป็นหมวดรายได้จากทรัพย์สิน รายได้จากทรัพย์สินเนี่ย ก็คือรายได้อันเกิดจากผลประโยชน์ในทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินปันผลและจากการให้เช่าหรือให้บริการหรือค่าตอบแทนในทรัพย์สินหรือสถานที่หรือที่ดินสิ่งก่อสร้างอันเป็นทรัพย์สินของท้องถิ่นหรืออยู่ในความดูแลของท้องถิ่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆดังนี้นะครับในหมวดแรกในหมวดของรายได้จากทรัพย์สินเนี่ย ก็จะมี ประเภทของรายได้ก็คือหนึ่ง วงเล็บหนึ่งค่าเช่าที่ดิน วงเล็บสองค่าเช่าบริการนะครับค่าเช่าบริการนะครับก็จะมีรายละเอียดก็คือค่าเช่าห้องแถวเช่าอาคารเช่าตลาดเช่าโรงมหรสพเช่าร้านแผงลอยเช่าที่ตั้งวางขายของในตลาด ค่าเช่าและบริการส้วมสาธารณะค่าเช่าเครื่องจักรกลค่าเช่าท่าเทียบเรือค่าเช่าที่ฝากรถค่าเช่า เรือจักรยานน้ำ ค่าบริการจากสระว่ายน้ำค่าบริการสำหรับบำบัดน้ำเสียค่าเช่าทรัพย์สินอื่นค่าเช่าเขตทางหลวงท้องถิ่นนี่คือในวงเล็บสองนะครับใน ประเภทของรายได้ค่าเช่าหรือค่าบริการ ในวงเล็บสามเนี่ยเป็น ประเภทดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยก็จะประกอบไปด้วยดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยเงินฝากกองทุนต่างๆและดอกเบี้ยอื่นๆนะครับวงเล็บสี่เป็นรายได้เกี่ยวกับเงินปันผลหรือเงินรางวัลต่างๆนะครับก็จะมีเงินปันผลจากการลงทุนหรือเงินรางวัลต่างๆนะครับวงเล็บห้าค่าตอบแทนตามที่กฎหมายกำหนด วงเล็บหกเนี่ยก็คือรายได้จากทรัพย์สินอื่นๆนะครับนี่เป็น รายได้ในหมวดของรายได้จากทรัพย์สินนะครับใน ข้อ หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะครับ ต่อมารายได้ของท้องถิ่นในข้อ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยเป็นหมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์ คืออะไร ก็คือรายได้อันเกิดจากการสาธารณูปโภคหรือ กิจการพาณิชย์ใดๆของท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สำหรับในหมวดนะครับก็จะเป็นหมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์ ซึ่งประกอบไปด้วยประเภทต่างๆนะครับก็คือเงินสนับสนุนการกิจการประปาเงินสนับสนุนจากกิจการสถานธนานุบาลเงินสนับสนุนจากกิจการสถานีขนส่งหรือกิจการท่าเรือ เงินสนับสนุนจากกิจการพาณิชย์อื่นๆรายได้หรือเงินสะสมจากการโอนกิจการสาธารณูปโภคหรือกิจการพาณิชย์ รายได้จากประปา รายได้จากตลาดสดรายได้จากโรงฆ่าสัตว์รายได้จากสถานีขนส่งหรือกิจการท่าเรือรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์หรือกิจการอื่นนะครับนี่คือรายได้ของท้องถิ่นในหมวดที่ หนึ่งจุดสี่ หมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์นั่นเองนะครับ ต่อมารายได้ในหมวดที่ห้า หนึ่งจุดห้า หมวดรายได้เบ็ดเตล็ด ก็คือรายได้อื่นๆที่ไม่เข้าลักษณะรายได้หมวดหนึ่งหมวดใดดังกล่าวข้างต้นนะครับหรือมีระเบียบคำสั่งกำหนดให้อยู่ในหมวดนี้ ในหมวดรายได้เบ็ดเตล็ดนะครับก็จะมีประเภทต่างๆก็คือค่าขายเวชภัณฑ์ค่าจำหน่ายเศษ ของเงินที่มีผู้อุทิศให้ค่าขายเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างค่าเขียนแบบแปลนค่าขายแบบพิมพ์และคำร้องค่ารับรองสำเนาและถ่ายเอกสารค่าสมัครสมาชิกห้องสมุดเงินชดเชยปฏิบัติการฉุกเฉิน รายได้เบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับสำหรับเงินชดเชยปฏิบัติการฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีรายละเอียดก็คือเป็นเงินที่ได้รับจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับนี่คือรายได้ของท้องถิ่นในข้อ หนึ่งจุดห้า หมวดรายได้เบ็ดเตล็ดนั่นเองนะครับ ต่อมารายได้ในข้อ หนึ่งจุดหก หมวดรายได้จากทุน ก็คือรายได้ที่เกิดจากการขายทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งสามารถจำสามารถจำหน่ายได้ตามที่ ระเบียบกฎหมายได้ให้อำนาจไว้นะครับ หมวดรายได้จากทุนเนี่ยก็จะมีประเภทค่าขายทอดตลาดทรัพย์สินรายได้จากทุนอื่นๆนะครับนี่คือในข้อ หนึ่งจุดหก นะครับในเรื่องของหมวดรายได้จากทุนนะครับ ต่อมานะครับในข้อสองเป็นรายได้ประเภทภาษีจัดสรรนะครับภาษีจัดสรรเนี่ยก็หมายถึงรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บแล้วจัดสรรให้ท้องถิ่น ซึ่งจะประกอบไปด้วย หมวดภาษีจัดสรรนะครับก็จะมี ประเภทต่างๆก็คือ ภาษีรถยนต์ภาษีมูลค่าเพิ่มตามพรบกำหนดแผน และการกระจายอำนาจนะครับ วงเล็บสามภาษีมูลค่าเพิ่มตามพรบอบจร้อยละห้า วงเล็บสี่ภาษีมูลค่าเพิ่มตามพรบจัดสรรรายได้วงเล็บห้าภาษีธุรกิจเฉพาะ วงเล็บหกภาษีสรรพสามิตเช่นสุรายาสูบ วงเล็บเจ็ดภาษีการพนันวงเล็บแปดอากรประมงวงเล็บเก้าอากรประทานบัตรและอาชญาบัตรประมงวงเล็บสิบค่าภาคหลวงและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ วงเล็บสิบเอ็ดค่าภาคหลวงแร่วงเล็บสิบสองค่าภาคหลวงปิโตรเลียมวงเล็บสิบสามเงินที่เก็บตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติวงเล็บสิบสี่ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินวงเล็บสิบห้าค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยทรัพย์ อิงสิทธิกฎหมายกรมที่ดิน วงเล็บสิบหกค่าธรรมเนียมและค่าใช้น้ำบาดาลวงเล็บสิบเจ็ดภาษีจัดสรรอื่นๆนะครับนี่คือรายได้ในข้อที่สองภาษีจัดสรรนะครับที่รัฐบาลเก็บและจัดสรรให้กับท้องถิ่นในหมวดภาษีจัดสรรนั่นเองนะครับ ต่อมาใน ข้อที่สามเนี่ยเป็นรายได้หมวดเงินอุดหนุน ก็หมายถึงรายได้ที่รัฐบาลเนี่ยอุดหนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งประกอบไปด้วยหมวดเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายละเอียดก็คือเป็นเงินอุดหนุนสำหรับการดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน